ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ F1 MANAGER อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะ มาบอกไม่ใช่มาบอก มาบอกแหละ เซตที่เปลี่ยนยางได้เร็วที่สุดคือเซตนี้นะครับ หลังจากที่ผมหาชิ้นส่วนมานานนะครับ มีวิงหน้านะครับ กับโช้คที่ลดเวลาการเปลี่ยนยางมาให้หลังจากที่อัพตัน เลเวล 8 แล้วนะครับ ลดไป 0.15 0.15 จากปกติ 3 วิ 30 กว่า เหลือ 3 วิพอดี เปลี่ยนจริงๆประมาณ 2 วิ 3 ไปจนถึง 2 วิ 7 2 วิ 8 แล้วก็ซ่อมเบรก ไปจนถึง 4 วิ 4 ถึง 4 วิ 8 นะครับ ซึ่งมันเป็นเวลาที่เร็วมากนะครับ อันนี้คือเซตที่ผมหายังไม่ตันนะ เหลือ 3 ตัวข้างบนยังไม่ตันนะครับ รอ 3 ตัวบนตันนะ สำหรับตอนนี้นะสำหรับตอนนี้คือเป็นเซตที่เปลี่ยน ยางและซ่อมเบรกได้เร็วที่สุดแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาใส่กันนะ หาให้ตันนะครับไอ้3ตัวข้างล่างนี้3ตัวข้างล่างนี่หาให้ตัน ส่วน3ตัวข้างบนก็หาให้ตันนะครับ น่าจะลดเวลาได้เยอะพอสมควรนะครับ ลองไปหากันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ